เดี๋ยวผมก็เลย เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำกาคลองเจ็ดปทุมธานีเห็นหน้าต้องเจอรถแน่นอนนะครับสำหรับรถต้องดีต้องสวยต้องชัวร์และที่สำคัญ รถทักทีให้มันได้ดีจริงๆนะพี่นะ มาเลยพบกันเลยอีซูนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้นะคันนี้นั่นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะมาเลยชมห้องเครื่องกันเลยการเสียเวลายืดเยื้อนะมา ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะ แปดพัน นิดๆนะครับโดยประมาณนะครับแต่เลขแปดแน่นอน ปี ยี่สิบเอ็ด รถปีกว่าๆนะอยู่ที่ เอ็ม ซี รถเราการันตีนะมาเลยมาดูมาชมกันลงล้อ จี อี นะ แต่ล้อละสิบแปดมั้งเนี่ย นะขอสิบแปดด้วย ใครที่ชอบรถนะฮะที่ว่าปวดเมื่อยแข้งขานะรถมันติดชั่วโมงนี้แนะนำเกียร์ออโต้เลยผมแนะนำเกียร์ออโต้เลยก่อนใครล็อกปะ แนะนำเกียร์ออโต้เลยสำหรับที่นี่นะ ที่ปวดเมื่อยขับรถแล้วปวดเมื่อยรถมันติดนะเนี่ยเกียร์ออโต้เนี่ยมันช่วยท่านได้เยอะนะครับมันขับสบายไม่ปวดไม่เมื่อยนะพี่นะใช้ขาข้างเดียวก็ขับได้นะนะฮะ มันไม่ได้ว่าจะต้องเข้าเกียร์เดินอะไรมากมายเกียร์ออโต้เนี่ยขับสบายอยู่แล้วสำหรับ Blue Power หนึ่งจุดเก้า Isuzu ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเลยใส่ล้อเรียบร้อยรถเดิมๆพี่ รถเราขายรถเดิมนะฮะรถที่มันเกรด A พรีเมียมที่มันการันตีได้เนี่ยเราขายเราขายแล้วมันมีความชัดเจนอยากให้พี่กดติดตามไว้นะพี่นะเรามีเลือกรถรถให้เลือกกว่าร้อยคันเดี๋ยวผมก็ค่อยๆรีวิวไปกดติดตามไว้นะฮะจอดอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีเลขไมล์มันน้อยเนี่ยคันนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่าน้องเปิดดูนะครับรถเนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้วนะอยู่ที่พี่เนี่ยเอกสารมันก็มีอะไรยุ่งยากหรอกนะสมัยเนี้ยมันไม่มีอะไรยุ่งยุ่งยากมากมายเลยนะครับเอกสารสี่อย่างท่านเองบัตรชนทะเบียนบ้านที่เงินบัญชีนะเรามาคุยกัน ลูกค้าที่ทำงานเออเป็นสลิปเงินเดือนนะมี statement เนี่ยโอเคง่ายนะมีเคนี่รถคันเนี้ยเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์จริงๆนะที่เนี้ยฟรีดาวน์แบบจริงๆเลย ไม่ต้องมาดาวน์กันเลยใช้เงินเพียงแค่เก้าบาทในเก้าบาทคือเราแบบ แหมมันร่วมทำบุญกันนะนะฮะมา ก่อนจากไปพี่คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับเกียร์ออโต้ฟังดีนะครับเกียร์ออโต้นะที่ชอบรถมันติดที่เข้าเมืองบ่อยๆนะแนะนำเลยเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับก่อนจากไปพี่เออคันนี้ กดติดตามผมนิดนึงเดี๋ยวผมจะเอารถดีๆรถสวยลงพี่ก็สลับกันไปนะครับระหว่างเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะรถมันมีเยอะๆนะต้อง เอ็ม ซี เก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด แปด หก ศูนย์ ศูนย์ ต้องครับผมสวัสดีครับ